ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมา Unbox Prada Nylon Phone Case ของผู้ชายกันนะคะ ค่ะอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าของจอแดนอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างที่เรา unbox เป็นของจอแดนหมดเลยนะคะ มันเป็นรุ่นฮิต it's kind of like popular one too. เราก็จะมา unbox กันเพราะว่า ตื่นเต้นนะคะ
The last one.
โอเค ทุกคนหมิวไม่แน่ใจว่าทำไมหมิวได้ magazine อันนี้มาเหมือนเป็น magazine gift for twenty twenty-one นะคะ ถ้าใครรู้บอกหน่อยหรือว่าเขาก็ให้ทุกคนหรืออะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็ invoice นะคะ แล้วก็ card ต่างๆ certificate ต่างๆ bill โอเค อันนี้ก็น้อง Prada ของเรา
How do it just
Yeah. So boys have to be mine. For my hairs.
Do you want to face around this way?
โอ เคเราเปลี่ยนมุมนิดนึง ใช่ Yeah. ว้าวไม้จิ้มฟัน Actually so good. สวยนะ How about the weight? Like,
Very light.
that's cool.
Like it didn't really feel like it weighs much at all.
Mm-hmm.
ก็คือเหมือนเขาบอกค่ะเป็นหนังไนลอน and I don't know how it's called with the leather.
It's nylon and uh,
Saffiano อะไรก็ไม่รู้
Saffiano leather, I think.
Saffiano leather กับไนลอนนะคะ แล้ว ก็
And the strap.
ในถุงก็จะมีเชือกที่ห้อยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาลองให้จอแดนใส่เป็น create looks กันนะคะ ปิ้งปังเดี๋ยวไปใส่จอแดนใส่ใส่ก็จะมีการ์ด care manual ต่างๆ however อ๋ออันนี้
And then,
the bag to keep it
mm-hmm.
สวยนะ
Mm.
It's like you're gonna keep it in there. You probably not.
นี่นะคะก็คือน้อง Prada Nylon and Saffiano Leather ซึ่งชอบไหม Are you do you like it?
Yeah.
Okay, you may should try that. Try to wear it. Happy boy, Jody, happy boy. So we can wear as a crossbody. It's actually a little bit long. No, adjustable here ค่ะ
Mm-hmm.
เฮ้ยไหน see yourself สิ สวยอยู่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมิวขอจับให้จอแดนแป๊บนึง
นี่หมิวปรับที่แบบว่านายแบบเขาห้อยคออ่ะ It's not just like this that he wear like like he wear like this, remember? It's actually can be unisex นะ จริงๆมันเป็น unisex ด้วยนะ หนูหมิวเห็นบางคนผู้หญิงบางคนเขาก็ใส่ แต่เนี้ยเป็นของจอแดน อันนี้นายแบบที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Prada เขา wear like this เดี๋ยวหมิวจะแปะรูปไว้ให้นะคะ ว่าเขา wear แบบนี้ที่แบบว่าโชว์ I was try to cross body. It actually Jordan bag นะ แต่ว่าเราตื่นเต้น
Not anymore.
Oh, you say so? <laughs> สวยนะ
จริงๆ รุ่นนี้มีอีกทรงด้วยนะคะ เป็นทรงแนวตั้งแบบนี้เลย เผื่อบางคนชอบแบบนี้เนาะ
อันนี้ลองดูอันนี้อะไร ยังไม่ได้แกะเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ เปิดออกมานะคะ open หน่อย นี่ทุกคน It's actually enough นะเนี่ย It's like my coach one. นี่คือข้างในที่ใส่ได้ นี่นะคะ ก็คือใส่มือหมิวได้ ก็คือใส่ได้หลายอย่างอยู่ If it can put my punch, then it can put many things in there. <laughs> แล้วก็มีรูตรงนี้ ก็ตรงนี้จะเป็น Prada แล้วก็ what to say, made in Italy เหรอ Guess so ใช่
Yeah, made in Italy.
ใช่ made in Italy. And then how about across แล้วก็ตรงอะไหล่
Mm, That's how you.
ตรงนี้ here ตรงนี้ก็อะไหล่เป็น Prada นะคะ
Yeah,
อือฮึ
that's how you unclip it.
unclip ได้ แล้วก็แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็จะได้ authentic card มาด้วยนะคะ อยู่ในกระเป๋าเหมือนกัน ก็มีตื้อตื้อตื้อข้างหลังนี้ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเราสามารถเปิดเผยได้ไหม ใครรู้หรือไม่รู้อะไรมาบอกด้วยนะคะ Here you go.
อันนี้นะคะทุกคนเป็นช่วงเอ่อเรื่องบ้งๆของมือใหม่หัด vlog นะคะ ก็คือ <laughs> หมิวแม่งก็พูดไปเรื่อยอ่ะทุกคนก็พูดนู่นพูดนี่ตอนไปซื้ออะไรนั่นโน่นนี่อธิบายไปเรื่อยแล้วคือให้จอแดนถือโทรศัพท์ไว้อยู่ แล้วดูหน้ามันจะเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วทุกคน <laughs> ลองดูว่ามันทำไง
เราซื้อมาใช้งาน เราก็ไม่ได้อยากให้กระเป๋าเรา you tired อะ
Oh, my arm. I waiting for you to be. I thought it was just gonna be a short time.
Tripod. <laughs> So then with this position for kind of like two minutes. It's like plank.
It's like gym up.
<laughs> เวอร์แล้วพี่ เวอร์มาก
ค่ะทุกคนก็ที่พูดไปเรื่อยเมื่อกี้นี้ก็คือยังไม่ได้พูดถึงเรื่องราคานะคะ หมิวกับจอแดนซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกสิบ ดอลลาร์นะคะ ซื้อมาจากช็อป Prada ที่เมลเบิร์นเนาะ ในเว็บล่าสุดตอนนี้นะคะ เป็นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ราคาขึ้นแล้วค่ะเธอ
พรุ่งนี้ tomorrow เราก็จะ kind of like dress up Jordan a little bit with that bag, then let's see how it's go นะคะ So ding.
See you tomorrow.
Good night.